You're listening to เค เอส Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
ครับพูดคุยกับทางนักวิเคราะห์ในวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตเชิญพี่ปุ๊เข้ามาก่อนเลยสวัสดีครับพี่ปุ๊
สวัสดีครับบอมครับ สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับ
เป็นไงบ้างครับพี่ปุ๊เมื่อวานเราได้คุยกับทางปตทสผได้ความรู้มาค่อนข้างเยอะเลยวันนี้เลยเชิญพี่ปุ๊มาอธิบายให้กับอธิบายรายละเอียดให้กับทางนักลงทุนของทางกสิกรเรากันครับ
ครับ ก็พอดีเมื่อวานจัดงาน เค เอส Expert Series นะครับ เชิญทางปตทสผเนี่ย มาพูดในเรื่องเกี่ยวกับ Carbon Capture and Storage นะครับ ก็หรือว่า ซี ซี เอส นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยมันก็จะมี สอง เทคโนโลยีนะครับ ก็คือ ซี ซี เอส กับ ซี ซี ยู ซึ่ง ซี ซี เอส เนี่ยหรือว่า Carbon Capture and Storage เนี่ยคือเทคโนโลยีนะครับในการดึง ตัว Greenhouse Gas นะครับหรือว่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยแหละนะครับแล้วก็เอาไปเก็บนะครับในชั้นหินใต้ดินนะครับ ที่มันปลอดภัยนะครับโดยวิธีการดึงเนี่ยนะครับอาจจะดึงจาก ตัว ซอสที่ปล่อยคาร์บอนโดยตรง หรือไม่งั้นก็ไปเก็บจากอากาศ นะครับโดยในส่วนของ Carbon Capture and Utilization หรือ ซี ซี ยู เนี่ยความแตกต่างของมันก็คือ Capture คาร์บอนมานะครับแล้วก็เปลี่ยนฟอร์มของคาร์บอนให้อยู่ในรูปแบบอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นในแง่ของ Chemical Methanol หรือว่าคอนกรีตนะครับแล้วก็จะมีแอปพลิเคชันอีกเยอะแยะ นะครับแล้วก็เอาไปใช้ใหม่เป็นการรีไซเคิลนะครับอันนี้คือความแตกต่างคร่าวๆ ถามว่า ทั้งสองเทคโนโลยีนี้เนี่ย มันทำไมถึงมีความสำคัญนะครับแล้วก็สามารถเป็นใช้เป็น commercial scale ได้ไหมก็จริงๆแล้วเนี่ยมันมีความสำคัญเพราะว่าโลกเนี่ยตอนนี้ กำลังมีสภาวะโลกร้อนนะครับเราเห็นเนี่ยล่าสุดเนี่ยสวิสเนี่ยอยู่ดีๆก็หิมะตกในช่วงนี้นะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ย เทคโนโลยีนี้เนี่ยมันกำลังเป็น global mega trend นะครับแล้วก็วิธีเทคโนโลยีในการดึงเอาคาร์บอนเนี่ยมัน well proof หมดแล้วนะครับ มีมาเป็นหลายสิบปีมากๆแล้วนะครับสามารถ develop ได้ทั้งในแง่ของ commercial project commercial scale หรือว่า pilot project นะครับทั่วโลกตอนนี้เนี่ยมีที่มันเป็น commercial scale ใหญ่ๆเนี่ยอยู่ประมาณ ยี่สิบเก้า โปรเจกต์นะครับเก็บคาร์บอนได้ประมาณสักสี่สิบล้านตันต่อปี นะครับ ในแง่ของตัวที่จะเป็น wild card ในการ develop ตัวตัว ซี ซี เอส เนี่ยก็คือ cost ของการปล่อยคาร์บอน นะครับ
อืม
ยกตัวอย่างเช่น carbon tax นะครับ cross border adjustment นะครับหรือว่า ซี แบม ยกตัวอย่างเช่น พูดง่ายๆก็คือถ้าเราจะส่งออกไปยุโรปเนี่ยเขาเก็บภาษีเรา อย่างเงี้ยในการที่เราปล่อยคาร์บอนเกินกว่าที่ที่เขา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 เซตไว้อย่างเงี้ยเขาก็จะเก็บภาษีเพิ่มทำให้ competitiveness เราลดลงอย่างเงี้ยเป็นต้น พวก cost พวกเนี้ยก็จะเป็นเป็นตัวที่ทำให้เกิดการลงทุนใน ซี ซี เอส นะครับหรือแม้กระทั่งไอ้ government subsidy การอุดหนุนโดยภาครัฐเหมือนในอเมริกานะครับให้ แปดสิบห้า เหรียญต่อตันคาร์บอนอย่างเงี้ยไอ้พวกเนี้ยก็สามารถเป็น wild card สำคัญในการ develop ที่จะทำให้ไอ้ตัว ซี ซี เอส ซี ซี ยู เนี่ยขึ้นมาเป็น commercial scale ได้ โดยขั้นตอนในการทำไอ้ ซี ซี เอส เนี่ยนะครับก็จะมีอยู่ สี่ ขั้นตอนด้วยกันนะครับหลักๆก็คือขั้นตอนแรกก็คือการดึงคาร์บอนออกมาก็มีหลากหลายวิธี สอง คือการขนส่งคาร์บอนเนี้ย ไปจัดเก็บนะครับการขนส่งหลักๆเนี่ยคือขนทางท่อหรือไม่งั้นก็ทางเรือ อันที่สามก็คือขั้นตอนการ inject ลงไปชั้นใต้ดินแล้วก็จัดเก็บนะครับตรงนี้เนี่ยก็แล้วแต่เลยอาจจะเก็บอยู่ในชั้นน้ำเกลือนะครับหรือไม่งั้นก็เก็บอยู่ใน ชั้น ที่เคยมีการขุดน้ำมันหรือแก๊สขึ้นมานะครับเพราะเพราะว่าไอ้ชั้นเนี้ยมันอาจจะเป็นชั้นที่เมื่อก่อนเคยเอาน้ำมันอยู่ไว้ได้เอาแก๊สอยู่ไว้ได้เพราะฉะนั้นมันต้องเก็บคาร์บอนได้นะครับก็อัดกลับลงไปได้แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือขั้นตอนการตรวจวัดแล้วก็พิสูจน์ว่ามันไม่ไม่หนีไปไหน นะครับซึ่งโอเปอเรเตอร์ไหนก็ตามที่ operate อยู่ใน สี่ ขั้นตอนนี้มีมีธุรกิจอยู่ใน สี่ ขั้นตอนนี้ก็จะมี competitive advantage ในการ develop ธุรกิจ ซี ซี เอส เพิ่ม นะครับ แล้วถามว่าประเทศไทยเนี่ย มีศักยภาพในการทำ ซี ซี เอส หรือเปล่านะครับตาม Global ซี ซี เอส Institute เนี่ยนะครับเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยมีพื้นที่ที่สามารถจัดเก็บได้เลยมีความเหมาะสมเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในอ่าวไทยบ้านเรา นะครับแล้วบ้านเราเนี่ยรัฐบาลก็ไป commit ใน คอป ยี่สิบหก ว่าจะ achieve carbon net zero เนี่ยภายในปี สองพันหกสิบห้า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่จะต้องเอาเทคโนโลยี ซี ซี ยู ซี ซี เอส เนี่ยมาใช้นะครับโดยภาครัฐเนี่ยมีการประเมินว่า จะมี ซี ซี เอส ในปี สองพันหกสิบห้า เนี่ยประมาณ หกสิบ ล้านตัน นะครับคิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของคาร์บอนที่จะต้องลดลง นะครับ แล้วใครอ่ะเป็นผู้เล่นที่ active ตอนนี้ก็มีอยู่สองเจ้านะครับของประเทศไทยนะครับก็คือสผ.และก็บ้านปู เพียงแต่ว่าสผ.เนี่ยกำลัง develop หนึ่งล้านตันคาร์บอนนะครับ ซี ซี เอส ที่แหล่งอาทิตย์ของเขาเพียงแต่ว่าตอนนี้ปัจจุบันเนี่ย จะเสร็จในปี สองพันยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยภาครัฐยังไม่ได้ออกกฎเกณฑ์ ที่เหมือนกับว่าให้ subsidy เท่าไหร่นะครับหรือหรือจะต้องเอาไป เอ่อทำยังไง business model มันเป็นยังไงที่จะ develop มันให้มันกลายเป็น commercial ได้นะครับยังไม่มีความชัดเจน แต่ว่าของบ้านปูเนี่ยคือมันมีความชัดเจนในตัวมันแล้ว เพราะว่า ยู เอส เนี่ยตอนเนี้ยไอไอไอสี่ สี่สิบกว่ายี่สิบกว่าโปรเจกต์ที่พูดเนี่ยส่วนใหญ่กระจุกตัวอยู่ ยู เอส กับยุโรป อ่าเขามีอ่าเขาเรียกว่า เอ่อ business model ชัดเจนก็คือเอากำไรจากการ subsidy ของภาครัฐ นะครับที่ให้ แปดสิบห้า เหรียญต่อตัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเสร็จสิ้นปีนี้เนี่ยนะครับหนึ่งโปรเจกต์แล้วก็สิ้นปีหน้าอีกหนึ่งโปรเจกต์กำลังการผลิตรวมเนี่ยประมาณ สามแสน ตัน ตรงนี้เนี่ยก็น่าจะเริ่ม contribute ได้ตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไป นะครับ ด้วยภาพรวมตรงนี้เนี่ย ถ้าจะเล่นบนธีมนี้บ้านปูอาจจะ capture ได้เร็วกว่า นะครับแล้วแต่ว่าสผเนี่ยด้วยไซส์ที่หนึ่งล้านตันเนี่ยมันใหญ่กว่านะครับก็คงต้องรอต่อไปครับหลักๆก็มีเท่านี้ครับบอมครับ
ครับพี่ปุ๊ครับครีอันนี้ผมต้องแชร์กับคุณฟังก่อนนะมันเป็นเรื่องใหม่ของทางประเทศไทยถึงแม้มันจะไม่ใช่เรื่องใหม่ของโลกนะแล้วบางโปรเจกต์ในญี่ปุ่นในนอร์เวย์ในในหลายๆประเทศที่เมื่อวานที่ผ่านมาเขามีการพูดคุยให้กันให้ดูกันเนี่ยก็ก็มันก็ทำกันมาแล้วนะแต่ว่าในประเทศไทยอาจจะเป็นเรื่องใหม่อยู่นะครับแต่ว่าพยายามจะบอกกับทุกคนสรุปให้ฟังง่ายๆแบบนี้คือมันก็เป็นสิ่งที่ พยายามจะลดของเสียในการปล่อยเข้าสู่ชั้นบรรยากาศนะครับอย่างในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาที่ผมเคยพูดถึงนั่นก็คือหนึ่งก็คือเป็นการ หันมาให้โรงไฟฟ้า renewable energy มีการเก็บไอตัวการผลิตตรงนี้เอามาขายนะครับไม่ว่าจะเป็นการปลูกป่านะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือจะเป็นเหมือนการเป็นฟิลเป็นพูดง่ายๆเป็นภาษาชาวบ้านคือเป็นเหมือนฟิลเตอร์อะผลิตออกมาแล้วก็กรองไม่ให้มันขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศก็คือเอาฟิลเตอร์เนี่ยกรองไอตัวคาร์บอนไดออกไซด์อันนี้ไว้แล้วก็ยัดกลับเข้าไปใหม่อย่างเงี้ยนี่คือภาษาคร่าวๆนะ นะครับแต่หากว่าบ้านเราจะเกิดไม่เกิดเนี่ยก็ต้องดูว่ารัฐบาลภายใต้ของคุณเศรษฐาใหม่เนี่ยเขาจะสนับสนุนเรื่องนี้ไหมเพราะในสหรัฐอเมริกากับทางยุโรปเนี่ยเขาเคร่งเรื่องนี้มากนะครับจริงๆแล้วถ้าจะให้มันเคร่งจริงๆเลยนะแต่ว่ามันจะมี ต้นทุนการลงทุนของประเทศที่มันสูงมากนะคือมันต้องกำหนดคล้ายๆ ไอ เอส โอ อ่ะคือต้องเช็คก่อนว่าคุณภาพของที่คุณส่งมาให้ผมกินน่ะคุณภาพของที่คุณส่งมาให้ผมใช้อ่ะมันผ่าน ไอ เอส โอ มันจะเป็น ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เก้าพันสอง อะไรก็ว่าไปเป็น standard เลยอ่ะอันนี้แต่ปัจจุบันตอนนี้มันยังไม่ได้มีการ apply มันเป็นเพียงแค่ว่าเก็บออกมาแล้วเอามาขายหรือว่าเก็บออกมาปุ๊บแล้วเอามา trade ต่อในฝั่งตะวันตกซึ่งมันมีราคากลางอยู่แล้วนะแต่เพียงแค่บ้านเราเนี่ยมันอาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นแต่ว่าตอนนี้ต้องบอกว่าบ้านปูกับสผอ่ะด้วยความที่ว่าสอง สองบริษัทนี้เขาอยู่ต่างประเทศเยอะแล้วอย่างบ้านปูเนี่ยมีสัดส่วนอยู่ในอเมริกาเยอะอยู่ในจีนอยู่ในออสเตรเลียอยู่ในหลายๆที่เยอะเขาเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันเริ่มทำกันหมดแล้วแล้วทำไมเขาต้องไม่เริ่มทำอ่ะก็เลยเริ่มทำผ่านการ spin off ของ บี เค วี ในอาจจะเป็นปลายปีนี้ต้นปีหน้าแล้วก็สผเมื่อวานนี้เราเราได้โอกาสในการเชิญมาคุยกับทาง เราในเรื่องนี้นะครับพี่ปุ๊ผมถามนิดนึงครับแล้วอย่างสผเนี่ยตอนนี้เขาตั้งเป้าไว้ประมาณ หนึ่งแสน ใช่ไหมพี่ผมถ้าผมจำไม่ผิดผมฟังเมื่อวานเนี้ยแล้วมันประเทศไทยเรา
เอ่อสผเนี่ย
อืม
เอ่อสำหรับแหล่งอาทิตย์เนี่ยหนึ่งล้านเลย
หนึ่งล้านตันคาร์บอนใช่ไหมพี่
นะครับโปรเจกต์เดียว ใช่ครับหนึ่งล้านตันคาร์บอนเอ่อเพียงแต่ว่า
อืม
framework ในการว่า revenue stream มันจะมาจากไหนมันยังไม่ชัด ครับ
โอเคนะเพราะฉะนั้นนี่เอาโทษทีหนึ่งล้านเพราะฉะนั้นผมกำลังจะบอกว่าก็รอติดตามเรื่องนี้ต่อๆกันไปด้วยนะพี่ปุ๊ทิ้งท้ายนิดนึงครับเมื่อวานนี้พอพี่ปุ๊ออกโรงเตือนเรื่องเกี่ยวข้องกับนโยบายคุณขอมาเนี่ยลงกันทุกตัวเลยพี่โรงกลั่นก็ลงสผเองไม่เกี่ยวข้องยังลงเลยนะครับโรงไฟฟ้าก็ลงกันหมดเลยเนี่ยพี่ปุ๊คิดว่าแบบมันลงมามันมีเหตุผลในการลงของมันเข้าใจแต่หมายถึงว่าพี่ปุ๊คิดว่าแล้วแบบถามว่าคนติดอยู่หรือคนจะซื้อเนี่ยพี่ปุ๊คิดว่าเราแนะนำยังไงดีครับ
คืออย่างนี้ครับอันเนี้ยมันเป็น risk ใหญ่นะครับบนภาพ macro โดยปกติอ่ะเขาจะไม่สนใจคือเขาก็จะขายก่อนเลย นะครับแล้วก็ไปรอซื้อกลับตัวที่ไม่โดน ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้เราก็ต้องมาดูแล้วว่าตัวไหนมีโอกาสที่จะโดนน้อย นะครับ
อืม
ก็ไปไล่ซื้อตัวพวกนั้นยกตัวอย่างเช่นพวกโรงกลั่นอย่างเงี้ยการเปลี่ยนโครงสร้างราคาหน้าโรงกลั่นเนี่ยทำได้ยากนะครับแล้วก็ไปซื้อตัวพวกนั้น
อืม
Retail Oil น่าจะโดนบีบบีบข้างบนบีบข้างล่างอย่างเงี้ยมันก็มันก็ก็เหนื่อยนิดนึงเพียงแต่ว่าก็ไม่ได้ใช่ก็รอไปก่อนว่าจริงๆเนี่ยมันอาจจะอาจจะไม่แย่ก็ได้นะครับเขาอาจจะชดเชยเอากองทุนน้ำมันควักควักแหลกเลยกลายเป็นว่า
อืม ก็รอไปก่อน อืม
marketing margin ขึ้นก็ได้นะครับในในใน
โอ้โฮหุ้นเด้งเลยนะ
best case ใช่บน best case scenario แต่ว่าอันเนี้ยต้องรอดูว่าเอ่อพอเปลี่ยนรัฐมนตรีแล้ววิธีการบริหารจัดการเนี่ยมันเปลี่ยนหรือเปล่า
อืม อืม
แต่ว่าด้วยความเสี่ยงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเอ่อเอ่อโดยโดยปกตินักลงทุนเขาเขาเรียกไม่ไม่ชอบความเสี่ยงเขาก็ขายก่อนหมด across the board ไม่ว่าจะเป็นโรงไฟฟ้าอะไรพวกเนี้ยซึ่งโรงไฟฟ้าจริงๆอ่ะต้นทุนแก๊สต้นทุนถ่านหินมันลงหมดไงครับ
ครับ อืม ใช่
เอ่อจริงๆอ่ะราคาราคาไฟฟ้ามันลงได้อยู่แล้วในระดับหนึ่งเพียงแต่ว่าเราก็ไม่รู้อีกว่าคุณเศรษฐาเขาอยากจะลงเยอะกว่านั้นหรือเปล่า
อืม
อันนี้ก็คือความเสี่ยงทั้งหมดครับ
อืม โอเคได้เลยครับพี่ปุ๊วันนี้ขอบคุณทางพี่ปุ๊มากครับ
ครับสวัสดีครับ